สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โจขวัญใจคนเดิมครับมากี่ตัวครับพี่
78ตัวครับ
ขายได้กี่ตัวครับ
77ตัวครับเหลือตัวหนึ่งไว้ดูรอย
อ้าวเหลือ 1 ตัว
<laughs> โอ้โหกระทบ
ไว้ดูเนาะเดี๋ยวจะ
<laughs> ไว้ดูรอยตัวหนึ่ง <laughs>
<laughs> ถ้าไม่มี เดี๋ยวจะไม่ตรงร่องตรงรอยเอา
ครับ
ชุดนี้เลยเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ 32,000 พอดีครับ
นี่นะไปไหนพี่
ไปที่จังหวัดสุพรรณครับ
ใครซื้อ
คนขุนเองครับ
อ๋อเข้าขุนนะไม่ใช่นายอำเภอนะนี่ไม่ใช่นายอำเภอนะ
คน
32,000นะ นี่ใครซื้อนะพี่
ชื่อเชนเฮีย
อ๋อ
มากับทีมงานเจเปิ้ล
ไปขุนเองครับแบบนี้ 32,000ครับแก่ๆกันเลย
<laughs> คนเอง ค่ะ
นี่นะครับเป็นวัวไปขุนเองครับ
ซื้อแถมนก
แถมนกด้วยมีนี่มีเบอร์นกปีกนก
<laughs>
ประมาณกี่ตัวพี่ที่มือเบอร์นกเนี่ย
ปีกนก มี2ตัวครับคู่กัน
ครับผม นี่นะครับ
นะคู่หัวโล้นลูกศูนย์นะ
ดูเอานะครับชุดนี้กี่ตัวนะพี่
ทั้งหมด16ตัวครับ
โอ้โหเท่ากันเปี้ย
ครับ
อายุเท่ากันเลยอายุประมาณกี่เท่าไหร่กี่ปี
น่าจะ3ปีเที่ยว2 เที่ยว4 มีครับ
โอ้โห ครับผมเพราะมันหน้าแก่จริงๆครับแบบนี้ขุนแล้วไม่ต้องคัดเลยครับเพราะคัดไปจากตลาดให้แล้วนะ
ครับ แต่ คัดไว้ให้ครับ
คัดไปให้แล้วหน้าอ่อนเอาออกไปเอาหน้าแก่ไว้นี่ครับ
ครับ ชุดนี้ 38,524 ตัวครับ
ชุดนี้24ตัว 38,500 ไปนายอำเภอใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ไปกาญจนบุรีครับนายอำเภออุดร ซื้อไป
ไปขูสั้นหน้าเก
สเปคจริงๆครับอายุประมาณเท่าไหร่พี่
ครับ นี่น่า3 ปีถึง4 ปีครับ
3-4 ปีครับยกชุดกันไป
ครับนี่ให้พระเอกไปตัว
นี่เอาตัวใหญ่ไป1ตัวราคาเดียวกันใช่ไหม
ครับราคาเดียวกัน
โอ้นี่ก็ 40,000 กว่าแล้ว
ตัวนี้
นี่
42,000 43,000ใกล้เคียงเนาะ
ครับผมนี่รวมกับราคานี้
ตัวนี้ ราคาเดียวกันไปเลย
เป็นราคาเท่าไหร่
38,500ครับ
38,500ครับ
ครับ
แบบนี้รถ10 ล้อใส่ได้กี่ตัวพี่
น่า24ตัวครับ
พอดีเป๊ะเลยเนาะพอดีรถเลยเนาะชุดนี้เนาะ
ครับ ก่อนหน้ามา 40,000 42,000
นี่ แบบนี้ใส่ไปเลย1รถ10 ล้อไปได้เลย
ชุดที่สวยนะเนี่ยซักแก่ทั้งนั้นมีก็ไปโอ้โหสั้นทั้งนั้นเลย
ชุดนี้สวยสเปคจริงๆ
แก่อายุดี
<coughs> ปีนให้ดูนะ ดูกันดูภาพมุมสูงกันครับ
ครับ แล้วก็คอกมันตัวละ 34,000
ได้พี่
34,000มีแล้วก็ตัว26 27มีปนนู่น
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับดูชุดนี้ก่อนนี่
ครับ
38,500นะครับย้ำราคากัน
ครับ ครับไปขายต่อจังหวัด
นี่ครับ ไปขายต่อนะครับ
ไปถึงนู่นก็ 39,000 หน่อยๆแหละ
ครับผม
แต่ก็เอามาได้ 40,000 กว่าจริงไง
ครับไปดูคอกไหนต่อ
ชุดนี้ของหมอโจ้ครับ
หมอโจ้กาญจนบุรีมีคนเดียว
มี7ตัวครับ
7ตัวครับราคาครับ
35,500ครับ
ครับผมนี่นะครับ 35,500
สักแก่อายุดี
ครับผม
อยู่ฝั่งนู้นตัวครับ
ครับผม ไปดูต่อพี่คอกนู้นแหละ คอกนู้น คอกนี้ครับ นี่กี่ตัวนะพี่
ตอนนั้นขายให้ลูกพี่ประดุกอุย
เท่าไหร่
30,500
ตัวนี้ 30,500 ครับรวมมิตรกันเลยอยู่ในนี้
ชุดนี้ 34,000
34,000 ครับยง
ยังเหลือตัวนี้ครับยังเหลือตัว
ตัวแดงที่เหลือนะ
ค่ะ
นี่สังเกตดูพี่
ยังเหลือหูมันกระทบ
สังเกตดูนะครับสังเกตดูวัวที่ขายแล้วจะเป็นแบบไหน วัวที่ขายแล้วหูสั้นนะ
โหตัวนั้นมันปนมาตัว
ไอ้ขาวนี่เท่าไหร่พี่ชุดไหน
ชุดนี้ 26,500
26,500
มี4ตัว
มี4ตัว
แล้วคู่หนึ่ง 50,000 มีคู่หนึ่ง
โอ้โห
คู่เล็กเขาโดโด
รวมราคาอยู่ในนี้เลย
ครับเมเล่
รวมกันอยู่ในนี้เลยนะ
34,000 มี10ตัว
ครับผมตัวนี้ละพี่ชุดนี้
ชุดนี้ 34,000 ครับเนี่ย
นี่ 34,000 นะครับ
ชุดนี้
นี่1 2 3นี่นะ
ครับ
34,000นี่แล้วก็เหลือตัวนี่
ตัวโย่งนี่ครับ
ตัวนี้เหลือครับ หูมันยาว
ตอนแรกซื้อมา 33,000 ยกชุด ถ้าไงเขาไม่ยอมให้มา
นี่ตอนซื้อต้องเอามาด้วยตอนขายแต่คัดออก
เอามาด้วย เวลานี้ลอง 29,000
<laughs> ลองเท่าไหร่ 29,000 นะ
ครับ
ตัวอยู่ริมนะพี่น้องดูกันดีๆนะหูยาวๆนะ
แต่ว่าโตดีเนาะ
เนี่ย มันก็โตแล้วแต่มันไม่เข้าสเปคคุณ
มัน ช่วงนี้
นี่หนังย่นดี <laughs> นี่ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ชุดนี้ 34,000 ค่ะ
หนังย่นเนี่ย 34,000 ครับนี่
เนี่ยนี่ตัวเล็กตัวละ
เอาคร่าวๆนะครับ
6,000 กว่าหน่อย
นี่ 26,000 กว่าอยู่นี่ครับตรงกลางนี่นะครับ
ตัวน้อยๆรอขึ้นรถ
นี่ 34,000 เดินผ่านหน้าเราไปแล้วเนี่ย
นี่
26,000 ปีนอยู่
นี่
นี่ก็ 26,000 นะครับค่อยๆตามผมมานะนี่เป็นรวมราคาอยู่ในนี้
ครับ ครับเพราะมันจะขึ้นรถวันนี้แล้วไง
โอเค ครับผมพร้อมขึ้นรถวันนี้ครับ คู่ที่จะออกมานี่เป็นวัวชาโลเล่2ตัวนะครับราคาที่ซื้อขายกัน 79,000 บาทครับไปขุนในตัวเมืองจังหวัดตากครับอยู่บ้านอะไรนะน้องกรณ์อยู่ ดงปูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตากครับผม นี่มาซื้อไปขุนเองนะครับ2ตัว วัวไม่ค่อยเป็นสะพายนะเป็นชาโลเล่อายุดีครับ ฟันแท้เท่าไหร่2ซี่นะครับฟันแท้ประมาณ2ซี่ครับ ชาโลเล่อายุดีครับผม2ตัวครับ 79,500 บาทไม่ถึง 40,000 ครับต่อตัว เกือบ 40,000 มาอีกทบหนึ่งนั่นแหละ เอาไม้ กระตักมีไหม ไม่ยอมขึ้นนะครับแบบนี้ท่านี้ไม่ยอมขึ้นแน่ ไปลูกไปไป ลูกไปกินอาหารดีๆ งัวปกติมันต้องขึ้นง่ายเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วก้าวแล้วก้าวแล้ว เอาทิ้งตัวอีก นี่นะครับ <laughs> ลุงไม่ไหวก็ต้องลุงนี่แต่ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เอา เรามีตัวช่วย ง่ายๆที่ลูกไปง่ายๆลูกไปเนี่ย เอาง่ายๆง่ายๆไป ทิ้งตัวเลยย้อนน้อยย้อนน้อยก้อนย้อนน้อย ให้มันมีแรงกระตุกไปหน่อย ขาติดตะขาย <laughs> เอาเดี๋ยวรอดูเขาขึ้นนะครับ คู่กับตัวนี้นะครับนี่ ฟันแท้2ซี่เนาะนะฟัดฟันแล้วเนาะนี่ 79,500 ครับ ตัวนี้ตั้งท่าไหม ไปลูกไปก้าวดีๆลูก งัวขึ้นได้แต่ไม่ยอมจะก้าวเองอ่ะ ดูครับประมาณนี้นะครับชาวเล่ไปขุนเองที่จังหวัดตากครับผม
เลยนะครับ 48,500 ราคาร้อง
ครับผมร้องอยู่ 48,500 ครับฟันแท้กี่ซี่พี่
น่าจะเป็น2หรือ4นี่แหละครับไม่ได้ดูเป็นพ่อพันธุ์มา
ครับผัดฟันแล้วเนาะ อ๋อ
ตัวนี้ 37,500 ราคาร้อง
ตัวนี้ 37,500 ราคาร้องเขี้ยวอะไรพี่
ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นฟัน2
ครับผมมี2ตัวเนาะวันนี้เนาะ
ครับ ตัวนี้มี2ครับผม
ครับผมสำหรับตัวนี้
ตัวนี้ขายแล้วครับ
ขายไปแล้วเท่าไหร่พี่
43 ครับ
ครับใครซื้อไปพี่
ผมไม่รู้จักชื่อเขานะครับต่างจังหวัดครับผม
อ๋อตัวนี้ขายไป 43,000 นะครับ ของพี่อบต.เชิดนะครับชุดนี้7ตัวตัวละ 38,000 ครับไปเข้าขุนที่สุพรรณบุรี กำลังจะขึ้นรถนะรอสักครู่ แต่งตัวให้พร้อม นี่พี่ตูนเป็นผู้จัดการนะครับ พี่ตูนเป็นผู้จัดการให้พี่อบต.เชิดนะผู้จัดการใหญ่ พร้อม จะไปหรือไม่ไปอยู่ที่พี่ตูนนี่แหละ ต้องเข้าไปคนนึงมั้ง
ง่ายลูกง่าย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 อย่าให้เจ็บตัวลูก
อย่าให้เจ็บตัวนี่ <laughs> ไปง่ายๆสิลูกไปง่ายๆลูก
ตอนเช้าด้วย ไป
นี่ มองรถแล้วไป โอ้โห งานยากครับนี่งานยากเลยวันนี้ 38,000 งานยากเลย ไม่มีอะไรบังคับมันขึ้นเลย มันเลี้ยวได้ เอาละ นี่นะคร่าวๆประมาณนี้นะ นี่ 38,000 บาทครับข้างหลังนู่นด้วยนะครับ <laughs> วางงานก่อน ไปพร้อมกันเลยไม่ได้เหรอไม่ได้ เอา นะครับ เอาไว้เท่านี้นะครับนี่เอาของเอาต่อเชิด ไปเอาอีกทีอีกทีอีกทีลุ้นช่วยเขาลุ้นอีกทีไปลูกไป ง่าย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 ๆลูกง่ายๆอย่าให้เจ็บตัวง่ายๆสะ อย่าให้เจ็บตัวง่ายๆไปง่ายๆไปแล้วเหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง ไป มองบนที่ลูก การล็อกเลยพี่เอาไปพร้อมกันตัวเดียวนี่แยกได้มั้ง
ไป ช่วยกันคนไป
การบนก่อน มาแล้วชุดนี้ นี่ก็อีกชุดหนึ่งครับราคาเดียวกันนะ 38,000 ราคาเดียวกันเอานั่นแหกคอกไปเขา เอานี่ไปแล้วไปง่ายๆเนี่ยต้องพามันไปให้ได้นะไปที่หลังก็ยาก พาไปพร้อมกันเลยพี่ พาไปพร้อมกันเลยไป ไปนำไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กระทุ้งปึ๊ก ตัวขึ้นยากไปแล้วเอามีขึ้นยากกว่าอีก นี่ครับ 38,000 ครับ ผ่านไม่ขึ้นไปเลย ไปลูกไปไปลูกไปลูกไปหันหน้าไปแล้วหันหน้าไปแล้ว หันหน้าไปแล้วไป ง่ายๆลูกง่ายๆลูกไป ไปสุพรรณบุรีครับ คู่นี้ไป NK นครฟาร์มบ้านด่านลันหอยครับ 85,000 เขี้ยวอะไรอะ ฟันแท้2ซี่ทั้ง2ตัวเลยนะครับนี่ บ้านด่านลันหอยครับซื้อของพี่กาลเกตไปครับ 85,000 ครับ นี่คือวัวราคา 48,000 นะครับไปลุงออดฟาร์มครับ15 ตัวชุดนี้
ใจมาเงี้ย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 
นี่ไหลไหลไหลเลาะมานี่ไหลเลาะข้างนี้
ไหลไปวนข้างนี้
ให้มาวนข้างนี้ นี่นะ 48,000 นะครับไปลุงออดฟาร์มเพชรบุรี
มาหมด ไปหมด
เอา วนมาวนมานี่ส่งพ่อวัวหนึ่งตัวเขาให้50,000 กว่าไม่ขาย ไปดูไป ไปดูไปไปเพชรบุรีครับผม ลุงออดฟาร์ม แก่ ฟันแท้สี่ซี่ขึ้นไปเลยครับแบบนี้ ไปแล้วมองบนลูก นี่ตัวนี้เขาให้ราคาพ่อวัว54,000ไปน้ำไปน้ำไป
มึงยังดีเลยศูนย์ติดมึงอะ วนไหม มึงถอยหลังเลยพี่ วนไหม
วนมางี้ถูกต้องเออวนวนวน อ๋อวน นี่ตัวเนี้ยพ่อวัวเนี่ยเขาให้ราคา54,000ไปลูกไปน้ำหน้าไปเลย ไปผู้นำผู้นำ เอ้า แล้วนำไปแล้วครับ นำไปแล้วไป ไป เออ ไปตามไปเลยตามไปเลยโอ้โหยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ไปแล้วครับ48,000ไปแล้ว นี่ด้วยนะครับชุดนี้ด้วยนะครับ48,000นะ ข้างบน11ข้างล่างอีก4นะครับเป็น15ตัวแบบนี้ด้วย นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับแบบนี้เท่าไหร่พี่ตูน
43,000 ครับ9 ตัว
แบบนี้ 43,000ครับ9ตัวครับไปลุงออดฟาร์มเหมือนกันนะครับชุดนี้9ตัวนะครับ43,000ครับผม พี่อ้วนมาจากบ้านป้อมคีรีมาศเนาะพี่เนาะมากี่ตัวพี่
ครับ 10ครับ
แล้วเหลือกี่ตัวครับ
เหลือ3ตัวข้างหน้าเนี่ย
3ตัวเป็นวัวแบบไหนครับที่เหลือเนี่ยครับ
แม่ลูกแม่หนึ่งแล้วก็ตัวเปล่าตัวหนึ่ง
ตัวเปล่าตัวนี้เท่าไหร่ครับชาโรเล่
23,000
23,000นะครับราคาร้องอยู่โอ้ แม่ลูก
45,500
แม่ตัวเมียนะครับลูกตัวผู้หรือตัวเมียพี่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะกำลังกินนมอยู่แม่ลูกแรกด้วยเอา
แม่ลูกแรก
ทับได้2
แม่
เดือนแล้ว นี่นะครับ45,500ราคาร้องนะ แม่สาวในท้องก็จะเป็นตัวที่2เนาะลูกตัวที่2เนาะ
ครับผม ตัวที่สอง
ครับแล้วที่ขายไปแล้วนี่เท่าไหร่พี่
23,500
ขายไปไหนพี่
ไปสุพรรณ
นี่นะครับราคาวัวขายไปแล้ว 23,504 ตัวนะครับ ตัวละ 23,500 ครับผมคูณ4เข้าไปครับ นี่ของพี่อ้วนนะครับสนใจมาดูนะครับนี่เหลือ3แล้วคู่แม่ลูก1คู่กับตัวผู้เปล่า1ตัวครับผม ชาโลเล่คู่นี้ครับยังไม่ได้ขายครับของอาเจิดราคาร้องเท่าไหร่ครับอา
ยังไม่ได้ขาย 86
86,000 ราคาร้องอยู่
ราคาร้องอยู่
ครับ และแบบนี้นะครับ
อันนี้ขายไปแล้ว
ขายไปเท่าไหร่เอ่ย
ตัวละ46
46,000 ไปลุงออดฟาร์มนะแบบนี้เนาะ
สี่ ปลาลูกออดฟาร์ม
ชุดนี้ด้วยเนาะ
ชุดนี้ตัวละ43
43,000 มีกี่ตัว
43,000มี3ตัว
นี่นะ
ครับ
ที่นอนอยู่
นอนอยู่
2แล้วก็ตัวโน้นนะ 43,000
อันนี้ไปกาญจนบุรี
ครับแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ขวัญชัย23
23,000 กี่ตัวครับ
23,000มี7ตัว
7ตัว 23,000 ครับไปกาญจนบุรีนะครับ
ครับ
แล้วไปไหนต่อสวัสดีครับลูกพี่
ครับสวัสดีครับ
ไปฝั่งนู้นครับ
มา
เพิ่งมาเหรอพี่ เดี๋ยว อันนี้ขายไปแล้วใช่ไหมอ่ะ
นี่ขายไปแล้ว24ตัว
ครับราคาครับ
ราคา27,000
ยกไปเลย24ตัวนะครับขายให้
27,000ขายให้
ขายขวัญชัยเนาะ
ขวัญชัย
นี่ไม่เกิน 30,000 ครับแบบนี้เลยครับ 27,000 ครับผม ของอาเจิดนะครับ แล้วเหลือกี่ตัวอ่ะ
เหลือ2ตัวคู่เล่นี่แหละ
อ๋อครับผมมากี่ตัวครับ
เอามา38
โอเคครับผม ชุดนี้ 37,500 ครับขายแล้วนะครับไปเพชรบุรีเหมือนกัน ไปลุงออดฟาร์มเลยกี่ตัวนะ11ตัวครับผู้จัดการตูนเป็นผู้ดูแลให้ พี่อบต.เชิดนะวันนี้อบต.เชิดไปประชุมไปแล้ว ประชุมที่สังเวียนไก่ชน 37,500 ขายให้ลุงออดคนเดียวเลยเนาะวันนี้เนาะ ครับผมเอา ของพี่เสมียนนะครับชาโลเล่3ตัว 43,000 บาท ไปขุนที่จังหวัดตากนะครับฟันแท้2ซี่ขึ้นไปแน่นอน นะครับแบบนี้นะครับตัวกลางโตเนาะ ตัวกลางตีราคาเท่าไหร่พี่ รวมเลย ตีไม่ได้นะ นี่นะครับ 43,000 ครับ แล้วฝั่งนี้นะพี่ ฝั่งนี้ 33,500 ยกเลยนะ 33,500 นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้3ตัว 99,000 ตัวละ 33,000 นี่นะครับ 99,000 นะครับ ทยอยขึ้นกันเรื่อยๆ นะครับใครซื้อเต็มแล้วก็กลับบ้านได้เลยครับ เต็มแล้วกลับบ้านได้เลย อันนี้ ตัวนี้ 34,000 ครับผม ตัวดำนี้ 31,800 ราคาขายแล้วครับนี่ข้อของพี่เสมียนนะครับมากี่ตัวนะพี่ หมดเลยครับหมดเกลี้ยงเลยครับวันนี้งัวขุนหมดเกลี้ยงครับผม คอกนี้ของทีมงานม่วงครับผมมาไม่ทันนะเขาขายเล่นหมดเลย กี่ตัวนะ12 ตัวตัวละ 32,500 เนาะ ขายไปแล้วนะ 32,500 บาทเป็นวัวไปเข้าขุนที่ สุพรรณบุรีครับชุดนี้ครับ นี่นะครับมันมี ฮะ นี่เขาไปโอ้โหอายุดีทุกตัว ตัวนี้จะเอาคนตัวนี้จะเอาคนใจเย็นเราเลยลงไม่ได้นะครับ บาย
ถ่ายวิดีโอเลยครับคุณ
ข้อของพี่ไพฑูรย์ครับ
33,000 34,000
ซื้อมา3,000เนี่ยแหละ
ซื้อ 3,000
ถึงมา30,000ใช่ไหม
<laughs> เขาเถียงกันอยู่
เอาท่าเดิมนี้
คุยตรงไม่ได้ดีอะโก้นะ
ว้าวคุยตรงไม่ได้ดี
คือหลังคาถ่ายโว้ยเขาดูแลโว้ยเขาหมดเลยพี่หนุ่มสุดยอดเลยอาร์มอาร์ตถามเลย
ต้องให้โกหก
แม่
คุยตรงไม่ได้ดีจักรพันธ์ซื้อยังตัวนี้
500พอลงทุน
ไปแล้วเท่าไหร่
33,700ครับ
33,700
ครับผมนี่เอาให้จักรพันธ์ไปแล้วหนึ่งตัว
ได้ดูตัวเดียวครับ
ได้ตัวเดียว
ครับผม
สองคนซื้องัวตัวเดียว
นี่ครับ <laughs>
โก้ก่อนมาบอก
บอกไง
มีให้ดู100 กว่าตัว พอมาถึงขายหมดแล้วเหลือให้ผมตัวเดียวสอง
ขายหมดแล้วนี่แหละครับ
หมดหัวเลย
คนเนี่ย
นี่นะ
มันทำไงเขาต่อเนาะกูเนาะไม่ขายไม่รู้ทำไง
นี่เลยครับ
จะเบิกแต่เงินนั่นแหละแต่งัวให้ตัวเดียว
แต่งัวให้ตัวเดียว เงินจะให้โอนให้ก่อนอย่างเดียว
ไม่ให้ก็เป็นแบบนั้นแหละ
โอเคครับ
โอนให้ทุกคนแต่ไม่เหลือไม่รอสักคน
ไม่เคยให้ลุงเลย 4-5 งวดเลยไม่เคยโอนให้
โอ้ก็ลุงไม่เคยขาย
<laughs> เอาดู
ถ้าสมมติโอนให้นะ
ให้เลย
โอเค
กำไรเอากำไร 2 33,700ถ้า
33,700
เออ
สมมติโอนให้นะ เอา33,200เลย
เอาไปก่อนเลย
<laughs>
โอนเลยป่ะ
โอนเลย
ยังใจเย็นใจเย็นมีให้ที่หน้า
ยัง ที่หน้ามีให้นะ
มีให้เป็นร้อยใจเย็น
นี่
เดี๋ยวโอนให้200,000
ถ้ามาไวทันก็ได้ถ้าไม่ถ้าสมมติเอา
โอ้ ถ้างั้นไม่ต้องโอนแล้ว
ฟังก่อน ถ้าโอนให้หนูจะเอา10 ตัวลุงก็คัดล็อกไว้ที่เอาซ่อนไว้
เดี๋ยวโอนให้200,000
ล็อกไว้ให้ทางโกตักคอโกตักหลังเลย
นี่พี่ทูลจะเป็นแบบนี้นะถ้าใครอยากได้งอให้โอนเงินให้พี่ทูลก่อนนี่
เอาไว้คอโกตักหลังด้วยนะ โกตักมี2-3 คอกหลังเอาไว้ได้
แล้วก็พี่ทูลก็จะคัดมาไว้ให้คนที่โอนเงินให้เขา
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครมองพวกผมสองคนแล้ว
ให้เป็นลูกค้าพิเศษไป
มองดิทำไมไม่มองถามโกตักอ้อนขายตั้งแต่วันแรกอ้าว
พอลาขายไม่ออกก็เรียกดุกเรียกพัน
ไม่เคยมีลุงบอกว่ามาเถอะมาเจอเราก็จบ
เดี๋ยวนี้ไม่เคย เดี๋ยวนี้ผมต้องถามว่ามีเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
มันอย่างสมมติว่าดูกับพันมาคนละเวลาเนาะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าพันมาซื้อต่อผมเอาไว้ให้ดูก่อนว่าน่าเกลียดไหมว่าแบบเนี้ย
ผมเพื่อนการขายให้มันก็
ผมไม่มีก็อ้าว
ไม่เป็นไรพบกันไม่เป็นไร
ขายผมได้
ถ้าไม่เป็นคนอื่นอันนี้เปรียบเทียบกัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ลุงมาผมไม่เคยได้เลย
วันนั้นผมโดนด่าว่าไง
มาถึงเหลือแต่โอ้อะไรก็ไม่รู้
อะไรอันนี้เอาไว้ให้วีดอนเนี่ยพี่โดนด่าว่าไงโบรู้ป่ะ
เนี่ยว่าไง
ผมไม่มีตังค์ซื้อแล้วพี่ทูลหรอก นี่ด้วยนะ
เนี่ย
เนี่ยตอนนี้แย่งวัวกันแล้วนะ
ตอนนี้แย่งวัวแล้วครับ
สถานการณ์นัดนี้นะแย่งวัวกันแล้วนะวัวมา
พี่บอกว่าตรงพี่จะซื้อบ้านก็ประมาณ
ไม่พอคนซื้อ
1,500 2,000
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย3,000 กว่าผมซื้อหมด
บอกกันตรงนะวันนี้มาไม่ได้โหได้ตัวเดียวไปตั้งตี 5
เนี่ยเขาบอกตรงเนี่ย
เลยไปเด็กท้ายอาร์มอ่ะโบกขึ้นราคามา
ผมไปส่งไม่เกิน 4,500แต่ซื้อไปแล้ว 3,700
นี่จักรพันธ์เอาไปส่งนะครับ
ประกันราคาให้เลยกูบอกเลยนะมันจะเป็นแบบนี้มันจะกำไรเยอะที่ไหนอ่ะ
4,500 4,800 ดูนะครับขอบวกค่ารถค่าลาถึงบ้า4,000
ครับ
กว่าแล้ว
นี่
ครับบอกตรง
เอาไม่เยอะเอาไม่เยอะจักรพันธ์เอาไม่เยอะ
เอาไว้เยอะครับ
แต่ตัวนี้ที่ว่าพันแย่งเมื่อวานตัวนี้ซื้อได้ถูก
เอาอีกแล้ว
ไม่เอาแล้ว
พอ
โอเคครับ
ตัวใหญ่นะมาขายไปแล้ว
เดี๋ยวมาดูของพี่ไพฑูรย์บ้างว่ามีราคาไหนบ้างชุดนี้เท่าไหร่พี่
32,000 4 ตัว 37,500ไปลุงแดงครับ
นี่นะตัวนี้นะ
1 2 3 4นะครับ
นี่ ครับ 37,500 ครับผม
ที่ตีตาตัวดี
แล้วฝั่งนี้ล่ะพี่นี่ขายไปยัง
ฝั่งนี้ยังฝั่งนี้ยังครับ
อันนี้ร้องเท่าไหร่
ลองราคา 27,500 ใกล้ๆนะครับ
ครับผม 27,500ครับ
ขายถูก เมตร 30ได้ไหมครับ
เพียบเลยวะ
3 ตัวนี้ตัว 30,000 ครับเรียกของ
เล่นี่นะ30,000เนี่ยนะ
ครับ
แล้วพวกนี้แล้วพี่เล็กๆนี่ล่ะ
บูเล็กๆให้พี่แดง ตัว 16,000
อ๋อ 16,000กี่ตัวหนึ่ง
5ครับ
หนึ่งสองสามนี่ใช่ไหม
ครับ
สี่ตัวนู้นใช่ไหม
โดนตัวครับผม
ครับผม
ก็อยู่ใหญ่ตัว
ครับผมครับผม 16,000นะครับ หมดไหมพี่มีแล้วแบบนี้ล่ะ
อันนี้ นี่ค้างที่3 ตัว
นี่ล่ะ
50,000 กว่าขายถูกครับ
3 ตัว 50,000 กว่า ครับผมแบบไหนพี่
ชุดนี้ขายไป
ยกเลยนะ
ครับ 32,000
32,000ยกเลยนะ
เออถูกครับนี่แค่นี้
ไปไหนพี่ ไปสุพรรณบุรี
เอาไปบางนม
อ๋อจะไปกาญจนบุรีครับจะไปท่ามะกานะครับชุดนี้นะครับของพี่ไพฑูรย์ครับผมเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ
กาญจนบุรี เหลือแต่วัวเล็กครับ
พบกับพี่โจ้ครับฝ่ายขายนะครับครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมพี่นัดนี้เป็นยังไงบ้างครับคนซื้อ
นัดนี้คนซื้อดีครับมากันหลายเจ้าครับ
มีทั้ง
ทั้งคุณเองทั้งพ่อค้าครับ
ครับผมหน้าใหม่หน้าเก่ามีมาเยอะใช่ไหม
พร้อมเลยครับ
ครับผมแล้ววัวครับพอขายไหมนัดนี้
นัดนี้ผมไม่พอครับ
<laughs>
<laughs> แล้วตอนแรกก็ไม่กล้าซื้อเยอะ
ครับผม
<laughs> กลัวคนมาซื้อน้อยแต่ไหนได้คนมาซื้อเยอะ
ครับ ครับแล้วราคาล่ะครับปรับขึ้นหรือยังไง
<laughs> ราคาก็ ไม่เหมือนก็เหมือนคล้ายๆอาทิตย์ที่แล้วครับ
ครับผม
ราคายังไม่เปลี่ยนแปลง
ยังไม่เปลี่ยนแปลงเนาะยังพอซื้อขายกันได้อยู่
ครับ ครับไม่ถูกเกินไปไม่แพงเกินไปครับ
แล้วพี่ แล้วพี่โจ้ไปหาวัวมาจากไหนครับพี่
แถวอำเภอบ้านด่านหลานหอยครับ
ครับซื้อจากไหน
จากไร่ทุ่งเลยครับ
อ๋อซื้อโดยตรงกับคนเลี้ยงเลยเนาะ
ซื้อจากแปลงหญ้าเลยครับ
ครับผม ปกติซื้อที่ไหนบ้างครับ
ปกติเคยซื้อตามตลาดนัดงัวครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ซื้อไร่ทุ่งเองครับ
ครับยังเมื่อก่อนไปตลาดซื้อ
อ่า
บ้างเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปตลาดแล้วลงซื้อไร่ทุ่งเองเลย
ซื้อ ครับ ครับ
ครับซื้อกับคนเลี้ยงโดยตรงเลย
ครับแต่เวลานี้ก็หางัวยากแล้วฝากถึงลูกเลี้ยงซื้อเข้าเลี้ยงใหม่ได้เลยครับปีใหม่ต้องราคาดีแน่นอนครับ
เนาะ ครับผมแล้วก็คิดว่า นัดหน้าจะเป็นยังไงครับ
นัดหน้าผมก็ว่าจะดีเหมือนกันนะครับเพราะขุนเขาจะขุนออกปีใหม่กันนะช่วงนี้งัวขุนกำลังออกไง
อ๋อ ครับผม แล้วก็มาซื้อเลี้ยงกันเนาะ
ที่เขาขุน เมื่อ ตอนเมษาไง
ครับผม
ตอนนี้เขากำลังจับออกกัน นัดหน้าอีก 2-3 อาทิตย์อ่ะ คงจะดีอยู่ครับ
น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
แล้วนัดหน้ากะไว้ว่าจะมาประมาณกี่ตัวพี่
นัดนี้ก็ตั้งใจ จะซื้อ100 กว่าตัวแต่ได้78น่าจะเป็น100ครับ น่าจะมาเป็น100 ครับ
ครับผม ก็กลับไปหาวัวกันต่อ มีเล็งไว้แล้วใช่ไหม
เล็งไว้แล้วครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับ สรุปการซื้อขายของนัดนี้นะครับ พบกับคุณ
พี่ดอนไม่ตีอะไรเลยไงวะลูกโต
จักรพันธ์นะครับ มาจาก
สุพรรณครับ
สุพรรณบุรีนะครับขาประจำของเรานะ
ครับผม ครับ
นัดนี้ได้กี่ตัวครับ
นัดนี้ไปได้14ตัวครับ
14 ตัว ปกติซื้อกี่ตัวเคยใช้กี่ตัว นัดละกี่ตัว
นัดหนึ่งใช้ประมาณ30
ครับ
ครับผม
แต่นัดนี้
นะ
คนซื้อเยอะหรือยังไง
คนซื้อเยอะครับนัดนี้
แล้ววัวพอไหมครับนัดนี้
งัวก็เยอะอยู่ครับแต่ว่าคนซื้อเยอะจริงๆครับนัดนี้
แต่คนซื้อเยอะ คนซื้อมากันหลายเจ้าเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วราคาเป็นยังไงครับ
ราคาก็พอซื้อนะครับพอซื้อครับ
มีขึ้นมีลงบ้างไหมกับนัดที่ผ่านๆมา
นัดนี้เหมือนจะขึ้นน้อยนิดหนึ่ง
น่ะ
ครับผม
ขึ้นนิดๆขึ้นแบบไหนขึ้น
ก็ขึ้นตัวหนึ่งก็500อะไรเงี้ยครับ
ครับผมเป็นบางคอกหรือว่าทุกคอก
เป็นบางคอกครับเป็นบางคอกครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับผมแล้ววัวแบบไหนครับที่ใช้อยู่
ผมใช้หูสั้นหน้าแก่สเปคโยงๆหน่อย
สเปคเลยหูยาวไม่เอาเลยไม่แตะเลย
ครับผม หูยาวไม่ได้ใช้เลยตอนนี้ครับ
ครับแล้วในตลาดวันนี้มีวัวอะไรขายดีครับ ที่วัวเข้าขุนเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นหูสั้นหน้าแก่ครับ
ครับผม
ครับ
หูยาวมีไหม
หูยาวก็มีครับมีคนเลี้ยง ขายได้อยู่ครับ
ขายได้บ้างเนาะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็นัดหน้ามาไหมครับ
มาครับ
แล้วใช้วัวไซส์ไหนครับ
ไม่เกิน4,500 4,000นี่แหละครับ
30,000
ครับผม
มีที่ลงใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็ไปส่งเขาอีกทีหนึ่งครับ
ครับผมไปส่งเข้าขุนแล้วก็
ครับ ครับ
ถึงเวลาอ้วนจักรพันธ์ก็
ครับถ้ามีคิวก็รับจับกลับครับ
จับกลับด้วย
ครับ
นะครับเนี่ยจักรพันธ์นะ
ถ้าตรงกันนะครับ <laughs> ใช่ครับ
ถ้าตรงกันนะ ถ้าราคาตรงกันนะแต่ถ้าที่ไหนให้แพงกว่าก็ไปหาให้กันนะไปได้เลยนะ
ไว้ได้ครับ <laughs> ครับผม
นี่นะครับจักรพันธ์อยู่ที่สามชุกหรือว่าอยู่ที่ไหน
สามชุกครับ
สามชุกสุพรรณบุรีนะครับ ลูกค้าขาประจำของเรานะครับ
ครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ